สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญครบ นะครับอายุครบ77ปีนะครับของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะออกปี2564ครับผม นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน นะครับหลวงตามาจารนะครับ จารที่เหรียญด้วยแล้วก็เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินหลวงตามาก็จารที่ขอบ นะครับ ข้างหลังก็จานเนี้ยข้างบนนี้นะ ข้างหลังเป็นรูปหลวงตามานะกำพระสวดอยู่ ครับ เนี่ย มีจาน รอยจาน ทั้งอันเลยนะครับผมเต็มไปหมดเลยนี่ก็เป็นจาน ครับสวยนะครับผม ครับสวยซึ้งนะครับผมรุ่นนี้หลวงตาบอกว่า นะครับ แกะบล็อกได้เหมือนหลวงปู่ดูมาก นะครับเอาไว้โทรคุยฮัลโหลฮัลโหลหลวงปู่ได้นะครับ สวดมนต์แล้วก็ขอนะครับไม่เกินกรรมนะครับแล้วก็ต้องสวดบทจักรพรรดิ นะครับสวยนะครับผม มาพร้อมสร้อย นะครับสร้อยประคำนะครับผม ประคำสีขาว นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ